เหมือนช่วงนี้แบบเปรี้ยวขยันโชว์นี่เนาะ
No ก็ไม่นะคะหนูว่าหนูนานๆทีไปทะเลนะนี่เพิ่งได้ได้ไปในปีนี้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นน้ำ
no เออ อืม
สนุกสนานค่ะ
อืมเห็นเมื่อกี้บอกว่านายบอกว่าน้องณิชาต้องเลือกสีสันที่มัน
นะ ตัด
ชนะทะเลชนะวิว
<laughs> อ๋อ
สวยชนะวิว
เออ
คือก็ไม่ใช่ว่าสวยชนะวิวค่ะคือคือทะเลสวยแล้วอะเราก็
อืม
เวลาไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันแบบสีสันที่มันแบบจะเด่นออกมาจากทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้แบบไม่กลืนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกชุดที่มันแบบเหมาะกับสรีระเรา
ตัดกัน อืม
อืม
สีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ต้องให้พี่โน่ตรวจก่อนไหมคะชุดไหนค่ะ
อืม ไม่ ไม่นะคะ
เหรอ
ถ้าตรวจเนี่ยให้แม่ตรวจก่อน
อืม
คือแบบ
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เห็น
แจ้งเพื่อทราบแต่ไม่ได้ขออนุญาต
ก็เขาไม่นะคะเขาก็ฟรีสไตล์ค่ะ
อืมอืม
ก็คือเลื่อนเห็นแล้วก็เออเอ๊ะเลย
ไม่
เห็นพร้อมทุกคนป่ะหรือส่งให้ดูก่อน
ไม่ไม่ได้ส่งค่ะก็วันนั้นอยู่กับแม่ก็ให้แม่ดูก่อนแค่นั้นเองค่ะว่าแบบ
อ่า อ่าถ้าแม่ผ่านก็โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย request เลย
ไม่เคยหรือเราไม่กล้าถามอืม
ไม่
มีผู้แซวแซวไหมแซวแซวใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้เท้าหนูเกร็งมากแล้วนะ <laughs> ไม่ก็ก็คอมเมนต์หลังลงภาพไม่มีนะคะไม่มีก็ลงแล้วก็ก็ลงเลยแล้วก็ไม่ได้ถามก่อนว่าอันนี้เป็นไงอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เคยถามเขาเหมือนกันตอน
เออ
อ่าอ่า
ที่ยังไม่ได้ลงอะไรว่าแบบเออถ้าใส่อย่างนี้แล้วแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคใส่เลยคือเขาเขารู้สึกว่าตัวณิชาเองแบบไม่ได้ทำคือรู้ความพอดีตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาอะไร
อ่าอ่า
คือไว้ใ
มาก
อืมน้ำเสียงปกติใช่ไหมไม่ได้นิ่งๆเรียบๆแบบว่าอืมก็ลงไปเลยอะไรเงี้ย
จ <laughs> แข็งแข็งไงใช่ไหม
ปกตินะคะอืม
เออ
หรือมาเป็นตัวหนังสือ
หืมเขาก็ไม่ได้ชมด้วยอะค่ะ
แต่เขากดใช่ไหมกดไลค์ใช่ไหม
<laughs> ก็ ไม่ได้ดูอะค่ะก็
หรือไถผ่าน
เออไม่รู้เหมือนกันไม่
อืม
ไม่ได้ถามประเด็นนี้เลย
แต่เราแต่เราก็จะมีความเกรงใจเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าเกรงใจเกรงใจตัวเองกับแม่มากกว่าค่ะเราก็จะไม่ได้แบบว่าไปสุดขนาดนั้นคือด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้เป็นสายนั้น
ตัวเราเองจริงๆถึงถ่ายมามันมีบางรูปก็เก็บไว้ดูคนเดียวนะ <laughs> คือไม่ได้แบบว่า
โอ้
กล้าลงไปซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี limit ของเราอยู่ที่เรารู้สึก comfort รู้สึกสบายใจที่จะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ
อืมื
ม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องขุนพันธ์ที่พี่โน่
ค่ะ
คือเหมือนเหมือนเหมือน
หนูยาว character ไม่ออกจากตัว
เหมือนเหมือนพี่โนเขาเขาเล่นขุนพันธ์อยู่ช่วงนึงแล้วเหมือนเขาสลัด
อ๋อ อืม
character ไม่ได้แล้วเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวเขาที่เขาเคยมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงที่เราเจออะ
อ่ะมันเกิดหนูปะ
ใช่ใช่คือคือตอนวันเกิดอ่ะเป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบเออไม่ต้องต้องต้องหาวิธีแล้วล่ะที่จะที่จะเอาบางเอาตัวละครออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืมอืม อืมอืม
วันนั้นเป็นวันที่แบบได้นั่งพูดคุยกัน แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีที่แบบว่า เรารู้สึกว่า เอ๊ะอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องคอยแบบโตโน่
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืม
เรียกโตโน่อะไรอย่างเงี้ยแบบโต
อืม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 
เออ
โน่แบบให้เขาให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรรู้
เหมือนกับรู้ตัว
มันมันมันดึงมัน
รู้ตัว
ดึอ่า
รู้ตัวดึง
ว่าว่าว่าหลุด
ดึงตัวเองกลับมา อืม
อ่า
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ลักษณะเขาเป็นยังไง
คือ จริงๆ มันคือข้างในมากกว่าค่ะที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้เหมือนเวลาเราเรา
อืม
สนิทกับใครมากๆคนเราก็จะรู้ว่า inner หรือความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเป็นสีอะไรอะค่ะ
อืมอืม อืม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 
อืม
แบบว่า สมมติสมมติแม่โกรธอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่า
อันเนี้ยโกรธ
มันคุกรุ่นข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพี่โน่ก็คล้ายๆกันก็คือจะมีความแบบ
อา
ไม่ใช่สีปกติของเขาดีกว่าค่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อาอาๆ
อ่า
เออต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วแหละให้มันให้มันรีแลกซ์ขึ้น
กลัวไหมตอนนั้นจริง
อ่า
ๆ กลัวไหม?
กลัวไหมหรอ ก็กลัวกลัวนะคะแต่มันมันเป็น ความกลัวแบบหลายๆด้านไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบเป็น
อืม ทำอะไร
อ่า
เสือดำใส่เรานะไม่ใช่แบบนั้นคือก็ก็กลัวว่าแบบเออถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วแล้ว
มันจะติด
เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลืนกินเขาไปเออ
อืม
ก็ก็ต้องเอาออกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราพูดไปงั้นเราพี่โน่กลับมาเหมือนเดิมเลยไหมหรือว่า
มันต้องใช้เวลาแหละค่ะ เพราะว่าเหมือนพอเขาเวิร์กช็อปกับตัวละครตัวนั้นนานๆ บางอย่างมันก็ซึมมาอยู่ในตัวของเขาโดยไม่รู้ตัวตอนตอนที่เราจะ เอ่อเอาเขาออกเราก็ต้องค่อยๆ
อืม
ค่อยๆ
ปล่อย
เอ่อเคลียร์ไปทีละนิดนะคะใช้สติใช้สมาธิในการดึงกลับมามากกว่า
อืม
อืม
อืม แต่ตอนนี้คือหายดีแล้วใช่ไหม?
อืม ดีแล้วค่ะ
<chuckles>
ดีดีค่ะจริงๆเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบช่วงที่เขาถ่ายขุนพันธ์อะไรอย่างเงี้ยตอน
อืม แล้วเขาเขารู้ตัวเขามาว่าเขา มีสองร่างในสองคนในหนึ่งร่าง
เขารู้หนูว่าเขารู้ตัวแหละค่ะแต่แต่บางอย่างเขาก็อยากคีปไว้เพื่อที่พอวันที่ไป
อา ไปถ่าย
ถ่าย
แสดง
มัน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 ยังอยู่
หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ จะได้มาเลยแล้วเขาก็ทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาด้วยคือเขาตั้งใจมากๆจริงๆซึ่งก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่า ทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอในเป็น part ของส่วนตัวก็รู้สึกว่า เต็มที่ได้แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้เหมือนได้แบบโตโน่คนเดิมกลับมาแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
พาดหัวเราอีกแล้ว
<laughs>
เคยเตือนเขาไหมเขาแบบว่าทั้งร่างกายทั้งจิตใจของชาแบบใช้เปลืองมากเลยอะ
เออเพราะว่าเขาเล่นอะไรเขาก็อินตลอด
อืม
อาตอนตอนซ้อมก็มือแตก
เราเป็นห่วงเขามากับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือจริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะณิชาไม่ห้ามค่ะ
อืม
คือณิชารู้สึกว่าแบบ อืม มันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะที่เราจะทุ่มเทกับงานงานหนึ่งที่เรารักมากๆซึ่งณิชารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยมันทุ่มเทได้แต่หลังจากทุ่มเทแล้วอะเราก็ต้องอย่าลืมมาฮีลตัวเองด้วยเยียวยาตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าแต่ว่าบางทีช่วงพี่โน่รับงานเยอะๆมันเหนื่อยมากๆมันมันไม่มีเวลาได้ฮีลตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแค่จะบอกว่าแบบถ้ารับอะไรที่มันหนักมากๆแล้วอะล็อกเวลาพักให้ตัวเองสักนิดนึงก็ได้เพื่อที่จะฮีลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อืม อย่างเวลาเขาไปเล่นคอนส่งคอนเสิร์ตมีห้ามไหมคะ
อืม
เขาชอบทำอะไรแผลง ๆ ผาดโผน อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกันค่ะแต่จะมีมีที่บอกว่าแบบเออดูแลตัวเองดีๆคือ
อือ ๆ อืม
คือก่อนหน้าเนี้ยมันจริงๆมันนานแล้วแหละที่แบบว่าเขาโยกจนเขาปวดคออะไรอย่างเงี้ย เออก็ก็
<laughs> คอเคล็ด
<laughs> แล้วแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบช่วงนี้ก็เหมือนกันแหละค่ะแบบคอนเสิร์ตติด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 กันเลยแล้วถ้าเขาโยกอย่างนี้ทุกวันน่ะ
อา ๆๆ เออ คอมันจะพัง
กล้ามเนื้อมันต้อง
อักเสบล่ะ
เป็นอะไรแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบอกเขาว่าแบบ
เอออย่างเงี้ย
save save พลังนิดนึงแต่คือก็เข้าใจได้ว่าเวลาพออยู่ตรงนั้นแล้วเขารับส่งกับคนดูแล้วมันสนุกไปด้วยกันนะคะเราก็เขาก็เต็มที่กับงานเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าอะไรที่ตราบใดที่มันยังไม่อันตรายเกินไปก็ก็เต็มที่เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ บนเวที อือ ๆ อืม อืมกลับมาต้องคอยนวด หรือเอายา
ไม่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 
<chuckles> พาหา
เออ
<laughs> ก็ให้เขาเรียกหมอนวด
หมอ อะไรงี้ไหม? <chuckles>
เรียกป้ามากดให้
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีการพาเขาไป check up มาเพราะว่าเหมือนเขาใช้ร่างกายเกินอายุที่เป็นอยู่
ร่างกายเออกำลังใช้หนัก
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
แต่ไม่เคยพาไป check up นะคะแต่มีที่พี่โน่เขาเขาแบบตรวจร่างกายตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จริงๆเขาความแข็งแรงของเขาเด็กกว่าอายุเขาเยอะมากๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม
คือเป็นคนแข็งแรงมากแต่ว่าทางเรื่องทางเรื่องแบบร่างกายหรือว่าจิตใจอื่นๆมันก็ต้องดูแลไปแหละค่ะแบบก็ต้อง
อืม
follow ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อืม อะ
อ่า
เป็นไง?
ตอนที่เรานั่งปรับความเข้าใจกับพี่โน่อย่างเงี้ยมีแบบการร้องไห้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะรู้สึกว่าคือ
อันนี้ก็
คือช่วงนั้นด้วยความที่ตัวละครเสือดำถ้าใครได้ดูแล้วก็เป็นตัวละครที่เครียดมากๆคือไม่ใช่แค่เครียดด้วยค่ะมีความคุกรุ่นอยู่ในใจเยอะมากๆเขามีเรื่องราวในอดีตที่มันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอพอบางทีเขาติดกลับมาบ้านด้วยเราก็จะรู้สึกถึงความหม่นหมองตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีที่รู้สึกว่าว่าแบบ ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะคือ
ไม่อยากให้เขาเป็น
ไม่อยากให้เขาเป็นมากกว่าค่ะแต่เราอ่ะเข้าใจได้ในตอนที่ทำงานแต่พอถ่ายหนังจบแล้วก็อยากให้แบบให้เขาให้เอาออกไปเร็วๆได้ไหมเพราะว่าเพราะว่าเราอยู่มันก็ได้รับพลังงานแบบนั้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
โอเคนะคะ